ปีนี้ไอซ์รัชนกไม่ลงเป็นผู้สมัครท้าชิงกับป๋าวันอยู่บำรุง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตอนนี้ไอซ์มันมีแต่เรื่องเลวๆนะ เรื่องไปด่ากันจอมพลังแล้วก็อีกอย่าง พยะสองปีมันไม่มีผลงาน มันก็เลยไม่กล้าแข่งกลัวหน้าแตก เพราะตอนนี้ก็วันอยู่บำรุงเขาก็แบบ กระแสเขาก็ดีอ่ะเออ คือหลายๆคนนะมันเปลี่ยนใจจากเมื่อก่อนเคยเลือก ไอซ์รัชนก แต่ สองปีอ่ะมีไม้กระดกแค่แผ่นเดียวอ่ะ เออ แล้วคนแบบว่ายิ่งไปโจมตีกันจอมพลัง ไปอิจฉาคนที่เขาทำงาน กลัวว่าเขาจะได้คะแนนความนิยมอ่ะ ไอซ์เลยไม่กล้าลง ก็เลยต้องไปพึ่งใบบุญพรรค เพื่อจะได้เป็นสสเพราะรู้ว่าถ้าแข่งอ่ะ ลงแข่งผู้สมัครอ่ะไม่ได้แน่นอน แล้วก็เอาผู้หญิงคนนี้มาเป็นฮีโร่ใหม่ สร้างภาพใหม่ สร้างภาพพจน์ที่ดูดีใหม่ แต่ถ้าเอาไอซ์ลงอ่ะเขารู้ถึงสันดานแล้วไง ไอซ์เลยไม่ลงไง แต่คนเนี้ยเชื่อเหอะเดี๋ยวก็จะสร้างเป็นฮีโร่ มันจะมี story มาเลยทำอะไร โพสต์อะไร เวลาพูดอะไรก็จะเป็นประเด็นดูเป็นฮีโร่ในสายตาสามกีบซะหมด อืม เดี๋ยวก็จะมีนักข่าวสื่อข่าวแน่นอนครับ รับงาน อวยฉ่ำเลยดูคอยดู แต่รู้ๆว่าถ้าไอซ์ลงแข่งครั้งนี้ ไอซ์ไม่ชนะ แต่ไอก็ไม่ลงไม่กล้าหรอก กลัวหน้าแตก อืม สองปีไม้กระดกแค่แผ่นเดียว แล้วไปด่ากันจอมพลังด้วย บายบายไอ
ผมเป็นเรือทำไมนะ
ที่เป็นเรือลำแรกที่เข้ามาจอดตรงนี้ใช่ปะ
อ๋อ
อย่างเชียงมาไหนครับ
โอ้ย
เอาน้ำสู้ๆนะครับ
ปากน้ำโอชลธีจากพรรคประชาชนด้วยนะคะ กัญญารัตน์ไปด้วยนะคะ
คือบอกตรงๆว่าคลิปนี้ผมรับไม่ได้ ที่มึงเอาความเป็นความตายของพี่น้องประชาชน มาหาเสียง มาหาคะแนนความนิยม ตอนที่คนกำลังใกล้จะตายแม่งโคตรเดือดร้อนน่ะ แต่อยู่ๆมึงไปช่วยเขาปุ๊บมึงบอกอย่าลืมเลือกพรรคประชาชนนะ คือเอาง่ายๆแม่งโคตรฉวยโอกาสในตอนที่ประเทศเกิดวิกฤตเฮ้ยถ้าไปช่วยอ่ะไปช่วยด้วยใจจริงๆได้ไหมอ่ะโดยไม่ต้องหวังผลคะแนนได้ไหมอ่ะ แม่งคนกำลังเสียขวัญน่ะ อยู่ๆแม่งอย่าลืมเลือกฉันนะพรรคประชาชน ทุเรศกูไม่เคยเห็นพรรคไหนแม่งทุเรศขนาดนี้มาก่อนเลยกูก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะพรรคประชาชนแม่งสร้างแต่วาทกรรมอ้างแต่ประชาชนอ้างแต่ประชาชนแต่สุดท้าย ก็เรียก ไปเพื่อหาเสียง หาคะแนนความนิยมให้พรรคแค่นี้ แล้วมึงดูอีแก้วตาอะดู
เรื่อยๆใช่ไหม เออเรื่อยๆแต่สุขภาพจิตยังดีอยู่นะยังสดใสอยู่ใช่ไหม
สดใสอยู่
นี่ถ่ายแล้วเห็นน้ำตรงนี้ได้ไหมคะมามามาตรงนี้หน่อยโอเค
มึงดู ไปหลอกถามถ่ายคลิปก่อนแล้วก็ไปหลอกคุยว่าตาเป็นไงบ้างคะสบายดีไหมคะหนูเป็นห่วงนะคะขอให้คุณตาสุขแลสุขภาพดีๆนะนึกได้ปุ๊บอ้าวพี่คะมาถ่ายตรงนี้ค่ะให้เห็นน้ำด้วยค่ะคนจะได้รู้ว่าหนูมาช่วยน้ำท่วมค่ะคือแม่งก็หวังแต่คะแนนน่ะคือเอาง่ายๆมึงฉวยโอกาสตอนที่ประเทศกำลังเดือดร้อนประชาชนเดือดร้อนน่ะมึงโคตรฉวยโอกาสอ่ะมึงทำด้วยใจจริงๆได้ไหมโคตรทุเรศบอกตรงๆว่าพรรคประชาชนแม่งโคตรทุเรศ
ฝากถึงด้อมส้มนะจ๊ะที่บอกว่าบ้านฉันมียี่สิบคนฉันก็จะมอบคะแนนเสียงของฉันในการเลือกตั้งครั้งหน้าให้กับพรรคส้มฉันก็หวังว่าพรรคประชาชนเนี่ยที่ได้คะแนนเสียงจากพวกคุณกันไปในการเลือกตั้งครั้งหน้าเขาคงจะไม่ไปโหวตให้กับคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกอีกครั้งหนึ่งหรอกนะคะฉันกลัวจังเลยอะว่ามันจะมีแคมเปญเลือกเท้งเลือกไหมเลือกต้นได้นายกหนูอนุทินชาญวีรกูลหรือเปล่า <laughs> วายไม่รู้สิก็รอดูต่อไปก็แล้วกันนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคุณเท้งอ่ะจะรอดหรือเปล่าเพราะตอนนี้เรื่องของคุณเท้งที่มีความเกี่ยวข้องกับม หนึ่งร้อยสิบสอง ยังอยู่ในชั้นปปชอยู่นะคะกำลังรอการตัดสินว่าจะออกมาในรูปแบบอะไรคงจะไม่เจอชะตากรรมเหมือนกับคุณพิธานะคะแต่ฉันชอบนะการที่คุณเท้งออกมา over confident มีความมั่นใจสูงอยากเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสามต่อไปมีประสบการณ์ในการทำงานการเมืองมากว่าหกปีสามารถพร้อมเป็นผู้นำได้แล้วแต่เท่าที่ฉันเห็นนะคุณเท้งไม่เคยมีผลงานหรือไม่เคยมีอะไรที่เป็นเชิงรูปประจักษ์หรือเป็นรูปธรรมที่สามารถทำให้ประชาชนคนอย่างพวกฉันสามารถจับต้องได้เลยอะค่ะมีแต่คำพูดมีแต่น้ำลายใส่สูตรแล้วก็พ่นไปวันๆพ่นไปวันๆสมัยตอนเศรษฐาเป็นนายกแล้วมีการตั้งคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ก็คือคุณอุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นอดีตนายกแต่ตอนนั้นคุณอุ๊งอิ๊งยังไม่ได้เป็นนายกแต่ก็ได้มีการเอ่อเบิกงบประมาณ ห้าพัน ล้านบาทอะไปทำอะไรเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์อะซึ่งประชาชนได้ประโยชน์อะไรจากการทำซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลคุณเศรษฐาซึ่งมีคุณอุ๊งอิ๊งเป็นคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์บ้างคะถามหน่อยแล้วเขาเคยได้ไปตรวจสอบหรือทำหน้าที่ในการตรวจสอบอะไรบ้างไหมแล้วมึงก็ไม่ต้องพูดนะคะอีติ่งส้มด้อมส้มที่บอกว่าเขาไม่ได้เป็นฝ่ายบริหารเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลเขาเป็นฝ่ายค้านแต่เขานั่งกินเงินเดือนแล้วแดกเงินเดือนภาษีของประชาชนทุกคนรวมทั้งกูและมึงด้วยค่ะเขาก็ควรที่จะทำงานให้คุ้มค่ากับเงินภาษีที่เขาได้ไปจากประชาชนหน่อยไม่ใช่มานั่งพูดทำเป็นพระเอกลิเกหวานหวานเว่นเวอร์ไร้สาระแล้วมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรให้กับประชาชนอย่างพวกกูแล้วที่ ไปตั้งว่าอยากจะได้ยี่สิบล้านเสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้านั้นน่ะ ฝันเปียกเพ้ออะไรหรือเปล่าคะมึงครั้งที่แล้วนโยบายสามร้อยข้อทำอะไรได้สำเร็จแล้วหรือยังแล้วครั้งที่ผ่านมาที่มึงไปโหวตเลือกตาอนุทินชาญวีรกูลไปเป็นนายกจนตาอนุทินก็ไปตั้งตาแป้งให้ไปเป็นรัฐมนตรีเกษตรแล้วพวกมึงก็จะเล่นตาแป้งหรือตาอะไรกันน่ะอ้าวทำไมเป็นซะขนาดนั้นล่ะคะอ้าว คือยังไงอ่ะ เอออันนี้คือเป็นไงคะคุณเขาเอาเสียงของพวกคุณไปเลือกคนพวกนั้นทำไมอ่ะถามหน่อยสิถ้าเขาหวังดีแล้วเขารักพวกคุณจริงๆอ่ะนะคะคือฉันก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนักหรอกนะคะกลัวด้อมส้มกระอัก อืมแล้วกลัวด้อมส้มเขาช้ำอึกอักอึกอักอึกอักเท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งหน้า ฉันพูดตรงๆนะ เท้งไม่ได้เป็นนายก พรรคส้มไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลไม่มีพรรคการเมืองไหนแลนสไลด์เกินสองร้อยห้าสิบกว่าที่นั่งแต่ถ้าพรรคส้มอยากเป็นรัฐบาลก็ต้องไปจับแดงกับน้ำเงิน และเดี๋ยวพวกมึงที่เป็น voter สีส้มมึงก็ไปด่าพรรคส้มอีก สนุก <laughs> พวกมึงเนี่ยมันเป็นพวกสับปะดนเป็นพวกสับปักอีด้อมติ่งแตกอีด้อมส้มกูไม่ว่านักการเมืองหรอกค่ะกูว่าประชาชนด้วยกันนี่แหละที่แม่งโง่อีดอกนะคะอีโง่อีส้มอีด้อมส้ม แม้อีติ่งส้มอีติ่งควายติ่งง่าวติ่งดอกทองทั้งหลายก็เพราะว่าพวกมึงมันโง่ไงประเทศชาติของเราที่ไม่พัฒนาไม่เจริญก็เพราะว่ามันมีติ่งส้มควายควายอย่างมึงไงคะอีดอกมาเถียงคำไม่ตกฟากไปด่ากกตไปโทษกฎหมายไปโทษนั่นโทษนี่โทษนู่นมึงไม่เคยที่จะคิดที่จะโทษตัวของพวกมึงกันเองเลยฮะอีด้อมส้มอีห่าอีจังไรนะมึงฟังกูนะคะการที่มึงไปด่ากกตมึงอยากด่าก็เรื่องของมึงกูไม่ได้สนใจกูกำลังจะบอกกับมึงว่าการที่กกตเขาแจ้งละเอียดยิบแนวทางของผู้สมัครอบตทางการเมืองสสผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแจกของอนุมัติโครงการช่วยน้ำท่วมช่วงใกล้เลือกตั้งต้องยึดกฎหมายเคร่งครัดป้องกันเสี่ยงถูกร้องเอื้อประโยชน์ให้ได้รับการเลือกตั้งซ้ำผิดเจอโทษหนักทั้งจำทั้งปรับเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งกกตเขาก็พูดถูกต้องอีห่ามึงอะเป็นเหี้ยอะไรกันฮะมาด่ามาว่ากูสารพัดหาว่าเอ่อกูเอ่อโง่บ้างไม่อ่านหนังสือกับพวกมึงอะไม่อ่านหนังสือเกินแปดบรรทัดอย่างกูอะกูอ่านหนังสือเกินแปดบรรทัดก็เลยสามารถที่จะมาพูดคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะได้ไม่เหมือนอย่างมึงหรอกอีพวกที่ไม่มีสมองอีพวกที่อยู่ในคอนกรีตแหมมาว่ากูอยู่แต่ในกะลามาว่ากูว่าโผล่ออกจากกะลาบ้างกะลาอย่างน้อยมันโผล่มาได้ใครจะไปเหมือนมึงแหละอีกีบอีส้มอีดอกอยู่แต่ในคอนกรีตติดหนึบติดอยู่ในบ่วงนะนั่นแหละซึ่งไม่สามารถโผล่หัวออกมาได้มึงก็เลยไม่รู้จักการเรียนรู้และพัฒนาเพื่อให้ตัวมึงมันมีคุณค่าและคุณภาพไงอีดอกมึงจะไปเรียกร้องถามหาความเป็นประชาธิปไตยถามหาความเท่าเทียมแต่ตัวมึงเองอะยังสะทุนยังต่ำซามยังด่ายังว่าคนอื่นเขาในการที่กูทำแบบนี้ว่าพวกมึงด่าพวกมึงในอีติ่งแตกติ่งส้มก็เพราะว่าพวกมึงอะมาด่ากูก่อนมึงทำอะไรยังไงใส่กูมากูก็ทำกลับคืนเพราะกูไม่ได้มานั่งคิดลุกอะไรอยู่แล้วอีควายเพราะฉะนั้นแล้วนะ การที่มึงไปอ่านกฎหมายมึงต้องอ่านให้ทุกบรรทัดให้ครบบรรทัดแล้วก็ค่อยมาด่ามาว่าคนอื่นไม่งั้นเขาจะหาว่าพวกมึงโง่ถ้ามึงไม่ไปขยายความไม่อ่านกันนะคะอีดอก และอีพวกฉลาดทั้งหลายคะอีดอกฉลาดปลอมๆมึงฟังกูนะคะเขายกเว้นเพียงสามกรณีเท่านั้นที่สามารถทำได้คือหนึ่งโครงการที่มีลักษณะเป็นการบรรเทาทุกข์จากภัยธรรมชาติหรือภัยพิบัติสาธารณะสองโครงการต่อเนื่องที่ดำเนินการเป็นประจำอยู่แล้วสามโครงการที่ดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้หากเป็นการช่วยเหลือโดยตรงตามหน้าที่และอำนาจและไม่เชื่อมโยงกับผู้สมัครหรือการหาเสียงเลือกตั้งพวกมึงอะมันเป็นพวกที่ไม่อ่านหนังสือเกินแปดบรรทัดประเทศชาติไม่เจริญก็เพราะว่ามันมีพวกทุยส้มควายส้มอย่างพวกมึงไงอีดอกเพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่มึงจะมาด่ามาว่ากูไม่มีสมองไม่อ่านหนังสือมึงอะแหละไม่อ่านหนังสือ มึงไม่ไปอ่านข้อยกเว้นสามข้อบ้างเลยเหรอ ว่าเขามีอะไรให้สามารถทำได้ ก็เพราะว่าพวกมึงอะมันโง่มันควายนะตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงคนแก่ที่มาด่ากูอะอีดอกไปเช็คสารรูปตัวเองไปส่องกระจกดูตัวมึงเองก่อนค่ะก่อนที่มึงจะมาเถียงกูมึงไปเอาความรู้มึงไปเอาความสามารถของมึงมาคุยกับกูอีดอกนะอย่ามาโง่แล้วมาคุยกับกูอีสถุน และอีดอกทองตัวไหนที่มาใส่ร้ายกูหาว่ากูเป็นติ่งแดงเป็นสลิ่มเป็นอะไรบ้างมึงหยุดนิสัยโง่ๆของมึงแบบนี้เถอะค่ะ ก่อนที่แนวร่วมและคนที่เคยชื่นชอบส้มเหมือนพวกมึงอ่ะจะยิ่งทยอยถดถอยหายไปเพราะพฤติกรรมนิสัยที่น่ารังเกียจของด้อมส้มชั้นต่ำอย่างพวกมึงค่ะอีดอก แล้วกูเป็นประชาชนกูเป็นพลเมืองไทยมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์พรรคการเมืองรวมถึงพรรคการเมืองที่พวกมึงชอบแม้ว่าพวกมึงจะมาด่ามาว่ากูมาเอาทัวร์มาลงกูยังไงกูก็จะวิจารณ์นะคะมึงไม่พอใจมึงก็บล็อกกูไปแค่นั้นจบแต่ถ้ามึงไม่บล็อกกูกูก็จะสงเคราะห์ในการบล็อกเอาขยะเปียกเน่าๆส้มเน่าอย่างพวกมึงออกจากช่องกูไปเองเพราะฉะนั้นอย่าเสือก